สวัสดีครับ สวัสดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนนาฮาเฮลุงวินคนเก่าคนเดิมครับ บ่ได้หายหน้าหายตาไปไส ช่วงนี้กะเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับเนาะ ลุงวินก็อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าน่ะ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิม ลุงวินก็สิอัปเดตที่ลุงวินปลูกไว้ มีบักน้ำ บักบวบ บวบบักน้ำนะ บักน้ำก็กำลังเป็นออกเขี้ยแล้วครับ เขากำลังนี่ครับ กำลังเขี้ยเขาก็กำลังยาวออก ยาว ยาวครับ มันก็ไม่งามเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศมันหนาว มันแล้ง อากาศแล้ง เหมือนมันลม มีลม ลมหนาวมาแล้วมันก็ทำให้ดินแห้งไว ลุงวินก็ปลูกหลายอย่างครับ ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกข่า ปลูกบักถั่ว ปลูกกล้วย ทางพู้นก็เป็นบักพริกครับ ลุงวินก็สิเตรียมดินไว้ปลูกบักเขือเทศอีก หม่องนี้ก็สิค่อยขุด ลุงวินก็สิขุดเป็นคลองรับน้ำ เพื่อหน้าฝนมา น้ำมา น้ำก็สิได้ไหลลงมาฝั่งนี้ หาลุงวินได้ปล่อยปลา มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 ธันวาครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ลุงวินก็ขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ได้คุ้มครอง ติดตาม ผู้ติดตามของช่องลุงวินให้มีความสุขความเจริญ ทำกิจการใดๆ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวยร่ำรวย เงินทองบ่ขาดกระเป๋า ซื้อหวยลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ฝั่งนี้ก็เป็นปลูกฟักทองครับ ปลูกบักอือ ฟักทอง แล้วก็ไม่งามเท่าไหร่ครับ เพราะว่าลุงวินก็เพิ่งหัดปลูก วินจะลองปลูกไปเรื่อยๆ แหละครับ ปลูกกล้วย ปลูกอะไร ปลูกถั่ว ถั่วนี่ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งโน้นก็มี ก็ปลูกกล้วยแซมกันไป แจมกันไป หลายๆ อย่าง พืชหลายๆ อย่าง มะม่วงก็ปลูกครับ มะม่วงก็จะ ตรงนี้ไม่ได้ทำนาครับ ลุงวินจะทำข้างล่าง สามสี่ เอ้ย สี่งาน ข้าวเหนียว ทำข้าวเหนียว ฝั่งนี้ทำข้าวเจ้า พอได้กินครับ ครับ ไม่ได้ ถ้ากินไม่หมดก็ขาย หรือว่าเอาเป็นอาหารให้ไก่ ให้เป็ด ให้ไก่ครับ ลุงวินก็ซื้อควายมาสองตัว ซื้อควาย ควายตัวเมียมาสองตัว ลุงวินก็จะ เขายังไม่คุ้นเท่าไหร่ คุ้นเคยกันเท่าไหร่ ว้าย มันหัดขาตัวนี้ไหม แค่นี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวผมเอาเชือกออกจากขาควายก่อนครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขความเจริญในวันปีใหม่เด้อ 2566 ขอให้เจริญเจริญทุกท่าน ครับผม สวัสดีครับ